สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บม้งด้ามบ้องนะครับที่ทำมาจากเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับ นำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับชุดนี้ก็เป็นชุด เมื่อก่อนนะครับก็คือเป็นชุดเดียวกันที่นำมาขายให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นงานค้างสต็อกนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับ ฟังชื่อนะครับใบเลื่อยตัดหินนะครับขนาดหินยังตัดเข้านะครับ นะครับคมนะครับรับประกันความคมนะครับ สวยงามนะครับเป็นทรงอีเหน็บนะครับนี่ครับ ออกเป็นทรงเหน็บม้งนะครับเหน็บม้งด้ามบ้องนะครับ เก็บรายละเอียดก็อยู่ในเกณฑ์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้งานได้ดีครับ ถึงแม้ เนี่ยผมยกตัวอย่างการเก็บรายละเอียดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเขาพับบ้องนะครับตัวนี้โผล่หน่อยนึง แต่ไม่มีปัญหานะครับ เอาค้อนทุบนะครับ ให้ตัวนี้พับเข้าไปด้านในนะครับ แต่รูปแบบโดยรวมนะครับใช้งานได้แบบว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับคนที่ซื้อไป จะเข้าใจดีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนี่คือ คุ้มมากๆเลยนะครับ ใบมีดวัดตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายอยู่ประมาณ สิบนิ้วครึ่งไม่เกินสิบเอ็ดนิ้วนะครับ เนี่ยไม่เกินสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ส่วนความกว้างจากสันมาจนถึงคมนี่ก็อยู่ประมาณ สองจุดสอง นิ้วนะครับ พอดีนะครับพอดีมือด้ามก็อยู่ประมาณสี่นิ้วนะครับ แต่มันสามารถต่อนะครับต่อท้ายด้ามต่อไม้ได้นะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับคุ้มเกินคุ้มนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ รับประกันความคมนะครับ เราเป็นเหล็กที่เหนียวแกร่งด้วยนะครับ เป็นงานค้างสต็อกนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับชุดนี้มีไม่เยอะนะครับผมมีไม่เยอะแต่ว่า จะพยายามสลับนะครับสลับเอามาถ่ายวิดีโอเอามาเอามาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนคนที่สนใจนะครับก็ เอาเลยครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ โอเคครับขอจบการรีวิวมีดเหน็บม้งด้ามบ้องแค่นี้ครับสวัสดีครับ